คันโช การแกล้งกันสำหรับเด็ก ๆ ญี่ปุ่น ที่บางทีจะดูเป็นการคุกคามทางเพศได้ เพราะมันคือการทำมือเป็นรูปปืน เข้าไปข้างหลังของเป้าหมาย ร้องว่าคันโช และแทงไปที่ก้น ซึ่งหลาย ๆ ครั้งอาจเกิดการบาดเจ็บได้เลยทีเดียว จิโดะฮันไบกิ ตู้ขายของหยอดเหรียญสำหรับประเทศญี่ปุ่นสามารถเจอได้ทุกที่และมีของขายทุกอย่าง ตั้งแต่อาหารไปจนถึงเซ็กส์ทอย อิเนมุริ การหลับในระหว่างงาน เกิดจากการทำงานหนัก ทำให้มีการหลับในระหว่างการทำงานเกิดขึ้น ซึ่งหากเจ้านายคุณมาเห็นว่าคุณกำลังหลับบนโต๊ะนั้น เขาจะไม่ว่าไม่ปลุก แต่จะยิ้มและอนุญาต เพราะนั่นคือสัญญาณบอกว่าคุณทำงานหนักนั่นเอง คาโรชิ การตายจากการทำงานหนัก คนญี่ปุ่นทำงานหนักมาก ทำงานยาวมาก และทำงานเครียดมาก มันส่งผลให้เกิดคาโรชิ เป็นการตายก่อนวัยอันควร ซึ่งนับเฉพาะการตายจากธรรมชาติเท่านั้น ไม่นับการตายจากการฆ่าตัวตายเพราะความเครียด